มาครับ โอ้ ครับ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวลาว ต่างประเทศสู่ผู้สู่คน มา มา มาครับบัดนี้ โอ้โห คักๆ เลยครับบัดนี้ มา มา บัดนี้ หมูย่างครับ ย่างมาเรียบร้อยครับตัวนี้ อื้อหือ อันนี้เฮาโละออกนะครับ บ่ได้ย่างครับ ไส้มันครับ มา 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 จิ้มข้นๆ เลยครับ อื้อหือ โอ้ อื้อหือ ผักโหยน้อยครับ อื้อหือ พริกโหยมา มา มา อื้อหือ เอาไส้มันย่างมา อันนี้ไส้ครับ เอาแค่นี้เลยครับ เมนูกับแกล้มนะครับ วันนี้บ่ได้กินกับข้าวนะครับ กับแกล้มเลยครับเฮาวันนี้ อื้อหือ มา กินเดียวครับ อื้อหือ ไส้มันนี่ อื้อหือ โอ้ พอดีเลย อื้อหือ หือครับ อืม มา มาครับ มื้อนี้กินมีเบิดเนี่ย กินผู้เดียว อื้อหือ อันนี้ไส้มาครับ แซ่บเลย อื้อหือ ย่างมาเรียบร้อยครับ อื้อหือ ฉ่ำๆ เลยครับ ฉ่ำๆ เลยครับ โอ้โห อื้อหือ ตัวนี้ก็ฉ่ำครับ มา มา อืม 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 หน่วยใหญ่ครับผมพี่น้อง จิ้มลงไปแล้วครับ โอ้โห อืม ชิ้นนี้ครับ